ำเนินการเป็นไปตามแผนงาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
การจัดตั้งประชาคม สังคมและวัฒนธรรมอาเซียน นอกจากนี้ได้
สวัสดีค่ะเรามาฝอยกันนะคะ เนื่องจากเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าทำไมถึงต้องอนุมัติโทษประหารนะคะเนื่องจากมีการในหลวงนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะฝอยแทนนะคะไม่มีอะไรทำนะคะก็จะบอกว่าตอแหลไปก่อน <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือใช้กฎหมายแบบเมืองนอกแล้วแต่ว่าแต่ว่าคือเข้าใจปะคะเข้าใจเข้าใจตรงกันไหมล่ะไม่ทราบให้เข้าใจตรงกันนะคะว่ามีประเทศประเทศบางประเทศประเทศหนึ่งที่จะฉายเฉพาะภาพลักษณ์ที่ดีที่สวยงามของประเทศตัวเองเสมอจำไว้นะคะแบบว่าคือฉันไม่ทราบอาจจะไม่เคยไปเหมือนประเทศคนอื่นที่เคยไปนิวยอร์กอเมริการัสเซียอะไรแบบเนี้ยคือเข้าใจปะคะประเทศที่บอกว่าแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะล่ะ <laughs> คือประเทศนั้นอ่ะแบบก็คือต้องฉายในในภาพลักษณ์ที่ดูดีไงเรามีข้อเสียใช่แต่ไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นไงเข้าใจปะเนี่ยคือฉายในภาพที่ดูดีแต่อันเนี้ยคือรวบรวมข้อมูลไงก็คือต้องทุกครั้งต้องเก็บสถิติแล้วก็ส่งส่งใช่ปะแต่คุณทักษิณทำไม่ได้ตรงที่ว่าคือเอาข้อมูลพวกนี้มาเปิดเผยอยู่เสมอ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 แต่คุณโอชาคุณต้องมาดูวิธีการนำเสนอโฆษณาของ YouTube คุณต้องนำเสนอแบบนั้นแบบอลังการเข้าใจปะคะว่าคนชอบดูทีวีแล้วต้องทำให้เหมือนทีวีอันนี้คือข่าวสารอย่าไปให้คนที่อ่านข่าวแบบว่าสถิติใครไม่ใช่หรอกคือรู้ไม่จริงมาพูดเข้าใจไหมคะ <coughs> กูรู้ไม่จริงมีแล้วปะ